ลับมาดูกันที่ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยเช้าวันนี้รวมถึงการกำหนดกลยุทธ์ด้านการลงทุน เราจะไปกันที่คุณสุวัฒน์วัฒนพรพรหมครับผู้อำนวยการสายงานวิจัยฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีสวัสดีครับคุณสุวัฒน์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณสุภชัยครับสวัสดีครับคุณประภาครับ
ครับ ครับ ครับแหมก็เอาละแม้จะยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการแต่ก็ถือว่าค่อนข้างจะชัดเจน มากๆในระดับหนึ่งแล้วล่ะสำหรับประเด็นทางการเมืองนะครับว่าในส่วนของพรรคประชาชนก็คงจะร่วมกับทางพรรคภูมิใจไทยในการดันคุณอนุทินชาญวีรกูลขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองขณะที่ฟากเพื่อไทยเนี่ยมีการยื่นทูลเกล้านะขอยุบสภาจริงแต่ไม่สำเร็จเอาละนะภาพมันชัดมาทางนี้
ครับ
ตลาดหุ้นตอบรับยังไงมันจะมีผลกระทบต่อตลาดเช่นไรบวกหรือลบ
ครับก็ผมคิดว่าเอาภาพในระยะสั้นก่อนเนื่องจากว่าจะมีการเก็งกับภาพตรงเนี้ยมาสักได้สักสองสามวันทำการนะครับอาจจะมีเอ่อการ
อืม
sell on fact บ้างนิดหน่อยนะครับแต่ถามว่าภาพระยะกลางเนี่ยผมคิดว่าภาพหลักยังน่าจะเป็นลักษณะการ sideway up นะครับเรื่องหลักที่ผมให้ภาพนะครับคือเรื่องนี้นะครับถ้าเมื่อคืนดูรายงานเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยจะเห็นภาคแรงงานยังอ่อนลงนั่นหมายความว่าการลดดอกเบี้ยเนี่ยมันกำลังจะเกิดขึ้นแน่ๆในช่วงกลางเดือนกันยานะครับการลดดอกเบี้ยทำให้สภาพคล่องเพิ่มขึ้นขณะที่เวลาเม็ดเงินเลือกนะครับก็จะเลือกในตลาดหุ้นที่มีเสถียรภาพด้านการเงินการคลังนะครับ
อืม
อือฮึ
การที่การเมืองนิ่งเนี่ยนั่นหมายความว่าเสถียรภาพด้านการคลังเนี่ยจะกลับมา
อืม
ครับคำตอบสุดท้ายนะครับก็คือว่า เชื่อว่าตลาดหุ้นจะตอบรับในทางบวก ภาพความชัดเจนทางการเมืองตรงนี้
อืมโอเคน่าจะไปทางบวกนะแล้วก็อาจจะต้องมองภาพระยะกลางขึ้นไป
อืม
อืมอืม อ่าทีนี้ดูมันมีปัจจัยมีประเด็นอื่นใดไหมเอ่อนอกเหนือจากเรื่องการเมืองที่ต้องเฝ้าจับตามองอ๋อเมื่อสักครู่ท่านพูดถึงเรื่องของเฟดใช่ไหมที่ก็ส่งสัญญาณชัดเจนว่าน่าจะมีการลดดอกเบี้ยอีกหลายครั้งหลังจากนี้
ครับ ครับ ก็สำหรับมุมของภาพต่างประเทศนะครับปัจจัยหลักที่ตลาดจะตามในช่วงที่เหลือของสัปดาห์นะครับก็คือเรื่องของภาคแรงงานสหรัฐนะครับจริงๆเมื่อวานตัวเลขมันเป็นเรื่องของการตำแหน่งงานเปิดใหม่นะครับแต่ว่าตัวเลขนี้โดยปกติจะรายงานช้านิดนึงนะครับรายงานเป็นตัวเลขของเดือนช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับนั่นหมายถึงว่าตัวเลขนี้ตลาดก็อาจจะยังไม่ได้แน่ใจ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ตลาดจะตามดูนะครับทั้งยอดผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกนะครับในช่วงค่ำคืนวันนี้นะครับรวมถึงตัวเลขสำคัญในวันพรุ่งนี้คือยอดการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะครับเราผมเรามีเรามีตัวดัชนีชี้นำมาหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือในช่วงของการรายงานความเชื่อมั่นผู้บริโภคของ
อือฮึ
Conference Board ในช่วงสัปดาห์ก่อนหน้าเนี่ย
อือฮึ
มันมีตัวเลขรายละเอียดอันหนึ่งนะครับปกติเขาจะทำการสำรวจครับว่าจำนวนผู้ที่คิดว่างานเนี่ยหายากลบกับคนที่คิดว่าช่วงนี้งานหาง่ายนะครับเราพบว่าแกลบตรงเนี้ย
อือฮึ
ต่ำสุดในตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับนั่นหมายความว่าอันนี้เป็นสัญญาณชี้นำแหละว่าภาคแรงงานสหรัฐกำลังอ่อนลงนะครับแล้วถ้าเรามองไปข้างหน้าความกังวลว่าเฟดคิดว่าเอ๊ะเงินเฟ้อจะสูงขึ้นหรือเปล่าจากมาตรการภาษีนะครับเอ่อผมให้นักลงทุนคิดตามแบบนี้นะครับว่าถ้าเราเป็นเฟดนะตอนนี้เราจะเห็นภาพเอ่อเซตของภาษีที่คุณทรัมป์จะใช้เนี่ยเกือบครบหมดแล้วนะครับดังนั้นเราจะประเมินได้ระดับหนึ่งแล้วว่า
อืม อืม
risk ของ risk ของเงินเฟ้อเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหน
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าภาคแรงงานดูทรงไม่ดีเมื่อไหร่เนี่ยเฟดพร้อมที่จะ cut ดอกเบี้ยแล้วก็ cut แบบต่อเนื่องเลยนะครับวงจรที่จะเห็นนะครับก็คือว่าเราคาดว่า
อืม
เฟดเนี่ยรอบนี้ลดดอกเบี้ยช้าที่สุดในบรรดาหลายๆประเทศนะครับการลดจะยาวนานนะครับ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า ปีขณะที่ประเทศอื่นๆเนี่ยดอกเบี้ยอาจจะใกล้ถึงปลายทางนะครับจะลดอีกแค่หกในแค่หกเดือนข้างหน้านะครับนั่นหมายความว่าดอลลาร์ index จะอ่อนค่าลงต่อเนื่องนะครับเม็ดเงินปกติ wave แบบเนี้ยเม็ดเงินมักจะวิ่งมาในฝั่งของ อี เอ็ม นะครับแล้วบ้านเราเนี่ยก็มีความชัดเจนเรื่องการเมืองพอดีนะครับผมคิดว่าองค์ประกอบแบบนี้เซ็ตน่าจะเป็นไปในทางบวกกับ SET Index ครับผม
อืมอืมนะครับมันมีอีกไทม์ไลน์หนึ่งที่จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์นี้คือการประชุมของ OPEC Plus เอ่อล่าสุดก็ดูเหมือนกังวลกันว่าเออ
ครับ
OPEC Plus อาจจะมีการเพิ่มกำลังการผลิตขึ้นมาในการประชุมในงวดนี้ ตรงนี้จะมีผลต่อ sentiment ของตลาดหรือว่าปัจจัยพื้นฐานของตลาดบ้านเราอย่างไงบ้างไหมครับ
ครับก็สำหรับภาพนี้นะก็ต้องยอมรับว่าในเชิงพื้นฐานนะครับเรื่องของกลุ่มที่อิงกับน้ำมันนะครับอย่างปตทปตทสผเนี่ยอาจจะมีแรงกดดันนะครับอาจจะมีแรงกดดันบ้างนะครับแต่ผมคิดว่ามี
อือฮึ อือฮึ
factor หนึ่งที่เราเห็นภาพก็คือว่าความชัดเจนเรื่องการเมืองเม็ดเงินของ ฟันด์โฟลว์ เนี่ย
อือฮึ
อันนี้จะเป็นตัวบวกนะครับเพราะเวลาที่เม็ดเงินเข้ามาเนี่ยแน่นอนว่าต้องเลือกหุ้น Big Cap หุ้นที่มีไซส์ใหญ่มากพอนะครับก็เชื่อว่าอาจจะซึมๆบ้างแต่ถึงไม่ถึงขั้นที่จะเป็นประเด็นที่กดดัน
อืม
SET Index อย่างมีนัยสำคัญนะครับขณะที่ด้านอื่นๆเราจะเห็นว่ามีหลาย sector ที่จะได้ประโยชน์นะครับจากเรื่องน้ำมันลงนะครับไม่ว่าจะเป็น domestic นะครับอย่างค้าปลีกนะครับโรงไฟฟ้านะครับวัสดุ
อือฮึ
อืม
ก่อสร้างรับเหมาก่อสร้างกลุ่มเหล่านี้จะได้ประโยชน์ด้วยนะครับโดยรวมๆผมตีเป็นถ้าลบก็ลบเล็กน้อยครับ
อืมก็อาจจะดูลบแต่ว่าโอเคเราก็จะไปพุ่งเข้าในเฉพาะกลุ่มที่อาจจะได้รับผลเชิงบวกกับราคาน้ำมันหากว่ามีการปรับลดลงจริงถูกป่ะฮะตัวนี้
ครับผมใช่ครับ
อืมอืมนะครับเอ๊ะถ้าดูจากตัวนี้ไปเนี่ยโอเคแหละวันนี้พรุ่งนี้ก็มีไทม์ไลน์คือห้ากันยาก็ชัดเจนออกมาการประชุมสภาเนี่ย ก็คงจะมีการเลือกนายกอะไรอะไรก็ว่าไปเนี่ยในเชิงกลยุทธ์นะฮะในช่วงระหว่างเนี้ยที่รอความชัดเจนอะไรต่างๆมองยังไงฮะตัวนี้
ครับ ก็สำหรับธีมหลักที่เราแนะนำในวันนี้นะครับผมคิดว่าเราเห็นภาพบวกชัดในสองเรื่องนะครับเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของวงจรดอกเบี้ยขาลงนอกจากฝั่งสหรัฐนะเช้าเนี่ยฝั่งบ้านเราก็มีเงินเฟ้อ
อืม
ซี พี ไอ ด้วยผมคิดว่าโอกาสจะไปแตะระดับกรอบของแบงก์ชาติที่
อืม
หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังไม่น่าจะเห็นในระยะสั้นนะครับนั่นหมายความว่า
อืม
ตลาดจะให้น้ำหนักกับดอกเบี้ยขาลงทั้งข้างในข้างนอกนะครับหุ้นที่อยู่ในธีมดอกเบี้ยขาลงเนี่ยวันนี้จะเด่นนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็แน่นอนว่า domestic หลายกลุ่มถ้านักลงทุนสังเกตนะจะเห็นว่าเด็กค่อนข้างที่จะซึมเกาะซึมมากๆเลยในช่วงก่อนหน้านะครับก็แรงกดหลักคงเป็นเรื่องของ concern เรื่องของการเมืองนี่แหละพอการเมืองคลายล็อกได้เนี่ยผมคิดว่า
อืม
กลุ่ม domestic ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เด่นนะครับเรามีเซ็ตหุ้นที่ได้ประโยชน์ทั้งสองขาตรงนี้เลยนะครับรวมถึงการเก็งไปกับนโยบายของพรรคภูมิใจไทยด้วยนะครับ
ครับ อืม
หุ้นแรกนะเราไปที่ Gulf Energy นะครับก็ได้ทั้งดอกเบี้ยขาลงได้ทั้ง
อืม
domestic ที่ชัดขึ้นนะครับและนโยบายของภูมิใจไทยเรื่องหนึ่งคือฟรีโซล่านะครับอันนี้จะเป็นแรงหนุนนะครับหุ้นที่สองเราไปที่
อืม
CPALL นะครับก็ทั้งการเมืองชัดความเชื่อมั่นการบริโภคอ่ะจะกลับมานะครับรวมถึงเป็นหุ้นหนี้สูงในประโยชน์ดอกเบี้ยขาลงนะครับสุดท้ายเราไปที่
อืม
MTC นะครับก็อยู่ในธีมลักษณะเดียวกับ CPALL เลยนะครับวันนี้ให้จับตาประมาณนี้ครับผม
อืมอืมนะครับมีในส่วนของตัวไหนไหมที่ต้องเฝ้าระวังในสถานการณ์แบบนี้ที่อาจจะพึงไว้สักนิดหนึ่งว่าเอ๊ะมันอาจจะมีความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่บ้างพอมีไหมฮะ
สถานการณ์แบบนี้นะครับผมคิดว่าในฝั่งของ หุ้นที่อาจจะมีตลาดนะเอามุมมองของตลาดนะตลาดอาจจะไปตีความว่าไปเกี่ยวข้องอะไรกับพรรคทางพรรคเพื่อไทยหรือเปล่านะครับในแง่จิตวิทยา
อืม
ครับ
ในทางลบอาจจะต้องระวังบางจากไว้บ้างก็ได้นะ
อืม อ๋อบางจากใช่ไหมฮะที่เอ๊ะมันเกี่ยวโยงยังไงกับกรณีของบางจากครับ
ก็อาจจะมีการพูดถึงเอ่อเรื่องของโครงการใหม่ๆอะไรก็แล้วแต่ครับที่
อ่า
ที่อาจจะมีความเชื่อมโยงกัน
อ๋อ
โอเคแล้วก็ที่มีกระแสข่าวเกิดขึ้นเกี่ยวกับผู้ถือหุ้นอะไรในลักษณะนั้นนะว่าอาจจะไปเกี่ยวข้องเชื่อมโยงอะไรกับทุนต่างประเทศนะที่อาจจะเป็นปัญหาได้ในอนาคตและอาจจะส่งผลมาถึงความมั่นคงด้านพลังงานของประเทศไทยในลักษณะนั้น
ครับ
ครับ
นะฮะ
อืม
อ่าโอเคอ่ะคุณสุวัฒน์วันนี้กราบขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนะครับ
คุณสุวัฒน์วัฒนพรพรหมครับผู้อำนวยการสายงานวิจัยฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีเอาละผมรู้ประเด็นตอนท้ายเนี่ย เอ่อมันมัน
<laughs> เออ
มันมีสีสันของมันอยู่เดี๋ยวเราขยายความ
เออครับ
นะเอาโดยสรุปตรงนี้นิดหนึ่ง
อ่า ครับก็โดยสรุปก็คือเบื้องต้นเนี่ยก็เอาละลักษณะของตลาดหุ้นในช่วงนี้ก็อาจจะมีลักษณะของ sideway นะเป็นการ sideway up นะครับแล้วก็ปัจจัยก็แน่นอนแหละครับมันมีเรื่องของความชัดเจนทางการเมืองแล้วก็ปัจจัยภายนอกก็เรื่องของเฟดเนี่ยก็ชัดเจนว่าอาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในช่วงของกลางเดือนนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะทำให้เม็ดเงินเนี่ยไหลเข้ามาในตลาดที่เป็นตลาดเกิดใหม่โดยเฉพาะ emerging market นั่นก็หมายถึงว่าไทยเราเนี่ยพอมีความชัดเจนเรื่องการเมืองก็ถูกมองว่าเอ๊ะก็น่าจะมีเม็ดเงินเนี่ยที่ไหลเข้ามาเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นภาพตรงในส่วนของ
อืม
เฟดมันมีอีกประเด็นก็คือเรื่องของน้ำมันนะครับเพราะเนื่องจากว่า โอเปก Plus เนี่ยเขาจะประชุมวันอาทิตย์นี้ก็มีการคาดการณ์หรือว่ากังวลกันว่าจะมีการเพิ่มกำลังการผลิตนั่นก็หมายถึงว่าราคาน้ำมันอาจจะย่อตัวลงมาอันนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะมีกระทบในเชิงของ sentiment ในกลุ่มของพลังงานในบ้านเราแต่อย่างไรก็ตามก็อาจจะมี ไม่มากนักนะฮะเมื่อเทียบกับปัจจัยในแง่ของเฟดที่อาจจะดูมีปัจจัยที่ดีกว่านะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองแล้วก็หุ้นนะฮะที่ทางคุณสุวัฒน์แนะนำไว้ก็แน่นอนนะธีมในแง่ของวงจรดอกเบี้ยขาลงและก็อีกธีมก็เป็นหุ้นในกลุ่มที่เป็น domestic นะฮะก็เน้นเลยฮะสามหุ้นนะครับตัวแรกก็คือตัวของ GULF นะฮะอันนี้ได้ทั้งดอกเบี้ยขาลงนะครับเรื่องของ ตัวของ domestic ด้วยนะครับสองก็คือ CPALL นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหุ้นหนึ่งที่ แนะนำแล้วก็อีกหุ้นหนึ่งก็คือ MTC นะครับตัวแทนในกลุ่มของ Finance นั่นเองนะครับ